เกือบบ้านแตกแพรวา ณิชาภัทรงานเข้าหลังถูกเข้าใจผิดเลิกหน่องธนาแล้ว เจ้าตัวโร่แจงด่วน อยู่ดีๆ ก็เกือบบ้านแตกซะแล้วค่ะสำหรับนักแสดงสาวแพรวา ณิชาภัทรหลังมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพของหนุ่มหน่องธนา ในอินสตาแกรมส่วนตัว ขณะที่เจ้าตัวกำลังล้างแอร์เองที่บ้านพร้อมลงแคปชั่นว่า วันนี้รับบทเป็นช่างแอร์อยู่บ้านนาน ทุกวันนี้หันมาล้างแอร์แล้วครับ จ้างได้ไร้ฝีมือ โดยชาวเน็ตรายนี้เข้ามาคอมเมนต์ถามถึงสาวแพรวาว่า น้องแพรบอกโสดอะไม่จริงใช่ไหม ซึ่งสาวแพรวาที่เห็นคอมเมนต์ดังกล่าวต้องรีบเข้ามาตอบทันทีว่า บอกตอนไหนครับ งง บ้านแตกนะ ขณะที่ชาวเน็ตรายนี้ได้เข้ามาตอบสาวแพรวาต่อว่า เห็นในสตอรี่น่ะ ที่ happy birthday ใครสักคนบอกพี่โสดปานี่ใจหายเลย ส่วนสาวแพรวาก็เข้ามาชี้แจงอีกทีว่า หนูหมายถึงพี่คนที่หนู happy birthday เขาโสดค่ะ งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนๆต่างโล่งอกกันไปตามๆกัน หลังสาวแพรวาออกมาเคลียร์ชัดๆ ยังไม่โสดแถมยังรักกันดีอยู่จ้า